ขอบคุณที่กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
โอเค อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อันสีฟ้านะ
สีฟ้า โอเค
โอเคแม่เราอยู่ที่นั่นก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาเล่นเกมอะไรนะ
บอกพุธ
Roblox เหรอ บอท
บอกพุธ
Blox Fruits มันคืออะไรอ่ะ
เป็นเกมที่ได้รูปแบบมาจากวันพีซครับ
เป็นเกมที่ได้ต้นแบบมาจากวันพีซเหรอครับ
ใช่
โอ้ ทีนี้ตอนนี้แม่อยู่ที่เลเวลเจ็ดครับ
เป็น
แล้ว
หนึ่งยี่สองร้อย
น้องนนท์ซึ่งเลเวลสองร้อยหกกำลังจะมาพาแม่ไปเล่นเกม Blox Fruits กัน ซึ่ง <laughs> เดี๋ยวเรารอน้องนนท์สักครู่หนึ่งนะครับ นี่น้องนนท์อยู่ไหนเอ่ย
นะ มันก็เลยไปมาหาครับ
อ๋อ น้องนนท์บินมาหาแม่อยู่เหรอ แล้วนี่แม่จะต้องเลื่อนไปอย่างงี้ใช่ปะเดินได้ใช่ปะให้แม่รออยู่ตรงนี้เหรอ
แม่ ใช่
แล้วแม่ต้องไปที่ไหนก่อน
รอก่อนเดี๋ยวค่อยมา
รอเหรอ อ่า นี่กระโดด อ่า เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ พอกระโดดแล้ว energy หมดเหรอ
ใช่แต่เอเนจิ้งมาสิ
Dance walk
ไม่ดีส
dish walk dish ชุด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 แล้วแม่คุยกับ quest ได้ไหมครับ Click to instant
เดี๋ยวแต่พูดแม่ถึงจะไปสอน
อ้าว เดี๋ยวนนท์มาสอนแม่ โอเค Please select a quest
หนูก็ได้เกมนี้
Trainers กับ Never mind อัน Never mind ก่อนละกัน โอเค รอนนนนก่อน เป็นเกมที่ได้ต้นแบบมาจาก One Piece ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่ไม่เคยดู One Piece น้องๆคนไหนเคยดู
แต่หนูชอบ
One Piece บ้างครับ
หนูเคยดูครับ
นนท์เคยดูเหรอครับ
เราจะบอกว่าหนูชอบมาก
โอ้โห นนท์ชอบมาก เรากำลังรอน้องนนท์อยู่ น้องนนท์จะมาช่วยแม่พาแม่เวลใช่ไหม
ใช่
คือเราตอนนี้เลเวลเราต่างกันอยู่สองร้อยเลเวล <laughs> น้องนนท์เขาสองร้อยหกคุณแม่แค่เจ็ดเวล
เด็กนี่ก็คือนอนฟังให้แม่นะ
จริงเหรอ โอ้เจ็ดเลเวลนี่คือน้องนนท์เล่นให้แม่ด้วยนะ แม่ไม่ได้เล่นด้วยโอ้โหโอเคโอเค
ลงมาแล้วจ้า
ไหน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 แม่ยังไม่เห็นนนนท์เลย นนนท์เขากำลังบินกลับมาหาแม่อยู่ไหนโอ้ยนั่นหรือเปล่าน่ะนั่นหรือเปล่าน่ะที่บินบินอยู่นั่นน่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะ
พี่จะเปิดรถมาเลย
อุ้ยนั่นน่ะที่พี่เพิ่งเปิดนั่นน่ะนนท์หรือเปล่านนท์ทางนี้
แม่สวัสดี
เอ๊ะสวัสดีว่าไงครับ
รู้สึกกับจะคาบดาบเลย
แล้วแล้วทีนี้แม่จะดูเลเวลนนท์ยังไงอะลูก
อ๋อไม่เคยดูตัวนี้
หืมไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดแม่ไม่ไม่เห็นหน้าจอนนท์แม่จะรู้ได้ไงว่าหนูเลเวลเท่าไหร่แต่ตอนนี้เขาบอกว่าน้องนนท์มีเลือดอยู่ สองแสนกว่าแม่มีเลือดอยู่สองร้อยเจ็ด
ไม่เรามีเรื่องสี่ร้อยห้าสิบแม่ตามนนมา
อ๋อโอเคโอเคนนท์มี
ตามนน มาคนมาดูคนนี้
ไม่ไม่ไม่แล้วแม่อยากรู้ไอ้ตัวเลขที่มันโชว์อยู่บนหัวนนท์คือ Honor Honor นี่คือคะแนนเกียรติยศ
อ๋อแม่
อ่ะแล้วแม่คุย training หรอ
กดอันนี้ ก็คอฟู
Confirm Quest accept
แล้วก็แม่ตามนนมา
โอเค Never mind ก่อน อ่ะ
แม่ตามนนมานะ
ไปไหนครับ
มา มานี่
เดี๋ยวสิ
เราเปิดฮาคิรอละกัน
อ่ะไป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 โอ้ยแม่แม่ทำไมหน้าจอมันคอยจะหมุนอะอ่ะ
แม่
ฮะ
ฆ่าตัวนี้ห้าตัวนะ
ไหน
ตัวนี้ฆ่าห้าตัวโอเคไหม
ตัวไหนตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
จะฆ่ายังไงอะ
ก็คือกดอันนี้แล้วก็ต่อย
กดอันนี้แล้วก็ต่อย เนี่ยเหรอ
ใช่
ต้องกด combat ถ้าเกิดไม่กดล่ะ แล้วแม่ต่อยนนท์ได้ไหม
ไม่ดู แม่ที่ไม่ จำดีไม่ได้เพราะอยู่ในทีมเดียวกัน
อยู่ในทีมเดียวกันแล้วเราอยู่ในทีมกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะแม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นอนด้วย
Cannot attack player in safe zone <laughs> อ้าวแม่ไปกดต่อยนนท์ <laughs> ฮะ
แม่ แต่ใจแค่ไม่บอกนะ
<laughs> แล้วแม่ไปไหนต่อ
ไม่ที่ได้เปิดมาให้แม่เลยโอเคแม่คะค่าห้าตัว
ค่าห้าตัวแม่ก็คือไปที่นี่ใช่ไหม
ใช่
แม่ก็คลิกของเขาใช่ไหม
แม่สู้สู้แม่
ไงอะอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
แม่จะมา
เอาเอาแม่แม่หันไปไหน เอาแม่หันหัน เอา
แม่มาตีมาตีตัวนี้ แม่แป๊บนึงแม่สามารถใช้
ฮะ
skill แบบนี้ได้
มันคือ skill อะไรอ่ะ อุ้ยตายแล้วแม่ไม่ถนัด อุ้ยเขาบอก <laughs> Cannot Cannot hit player in safe zone น้องนนท์ไปยืนไกลๆหน่อยสิลูก
แต่มันไม่เป็นไรนะเพราะในแม่ก็จมดีมันไม่เข้า
<laughs> เอาเหรอ จริงเหรอ
แม่จะไม่ได้โจมตี
ไหน นี่เหรอ
ใช่แม่สู้สู้
เขาบอก cannot hit cannot hit player in safe zone
ใช่
<laughs> แม่พยายามตีนนท์อยู่นะตีไม่เข้าเลยใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่ะ
ถ้าอีกสองตัว
ถ้าอีกสองตัวเหรอไหนไหนไหน แล้วมันจะเกิดมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง อุ๊บอุ๊บอุ๊บซุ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 บ
แม่สู้สู้แม่สู้สู้แม่สู้
เฮ้ยชุบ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 น้องนนท์
แม่สู้สู้ มาหนูจะป้องกันให้แม่
ทำไมทำไมกลายเป็นฮิตน้องนนท์แทนอ่ะลูก
แต่ไม่เป็นไรเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช้ผลสายโจมตี
หรอ
ใช่พี่ตอนนี้แม่ไม่มีภาระอะไรเลย
ไม่ม
แม่ตามนนมา
ี อุ้ยนี่ไง
แม่ เอามาก่อนแม่ตามนนมาตามนนตามนน
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องตามนนท์อ่ะ ตามตามไปไหนอ่ะ ตามไปไหน เอ้าอุ้ยอุ้ยจุ๊บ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 
เอามาแม่ออกมาตามนนมา
ไปไหนไปไหน
ตามนน
ไหนนนท์อยู่ไหนเนี่ย
ดูนี่
ไหนอ่ะ
ตัวนี้หนูจะพานน
อ๋อ เราเอา quest ไปคืนเขาเปล่า quest เสร็จยัง
ไม่ไม่ใช่แม่นะไม่เสียมานี่ก่อน
มันขาดอีกหนึ่งอ่ะ
ให้เดี๋ยวแม่มาดูนี่ก่อน
ทำไมอ่ะอ้าว
แม่
นี่ประกาศจับนนท์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แต่แม่แหละได้ดาบไหม
ดาบ
ใช่
เอาดาบไปทำอะไร ไหน ดาบตรงไหน
เอามาฟัน
แล้วถ้าเกิดแม่ไม่เอาดาบแม่เป็นนักสู้สายบู๊อ่ะ แบบว่าใช้ใช้มือต่อยต่อยเตะเตะได้ไหม
แม่มานี่ก่อน
ไปไหน
มา โกะคนนี้
คนนี้เหรอ
เวอร์
เนี่ยเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วทำไมมันต่อยเรา
ไม่เอาอันนี้ออกก่อนโอเคโกะคนนี้
แล้วเราอยู่ในที่
ไป ใกล้ๆก่อน ไปใกล้ๆโอเคไม่ไปใกล้ๆเขา
ไปใกล้ๆก่อน อ่ะไปใกล้ๆเขาต้องไปใกล้
โอเคโกะ
กดอ่ะ
แล้วไม่ได้ระดับ
คาตานะคาตานะเป็นยังไงหรือคาสเทล
ไม่ได้เอาอันไหนเอาคาตานะเหรอ
คาตานะก็ได้นะ
อ๋อได้
มันเป็นยังไงคาตานะอู้ได้ดาบแล้ว
ดูไม่ใช้คาตานะธรรมดาเลยนะ
โอเค แล้วทีนี้แม่ไปไหนได้
แม่แป๊บนึง
แล้วมันยังขึ้นเป็นสีเขียวอยู่อ่ะ
อ๋อไม่มาแม่ตามมาดูนี่
แล้วแม่กดคาสเทลทีหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้แม่ออกมาดูนี่ก่อน
อ่ะไปไปไหน ไปไหน
แม่มาดูนน
ไปไหนอ่ะ
ดูดาบนนนะ
เออเออดาบนน
ดาบสามเล่ม
หูสามเล่มเลย
ใช่
หูสุดยอด เอาทีนี้แม่ไปไหนต่อ อันนี้มีเมนูด้วย
ฆ่าต่อ
เอ้า มันมันให้แม่ตีนนท์อีกแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไปเออไปตีนนเอแต่มาฆ่าต่อ
ไปฆ่าที่ไหน
ไปฆ่าตัว
แล้วเราอยู่ในทีมเดียวกันไม่ได้เหรอ เราจะได้ไม่ต้องฆ่ากันเอง
ไม่คือว่าเราอยู่ในทีมเดียวกันอยู่แล้ว
แล้วทำไมมันบอกว่าแม่ตีนนท์อ่ะ
ไม่รู้แต่แม่สู้สู้ใจจับกันมา
ชุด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 
ตาตายเหรอ
ชุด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 
จ้า เดี๋ยวก็เอาเอาทำ
ชุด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 ทำไมมันฟันไม่เข้าอ่ะ
แม่ออกมาก่อน
ฮะ
มาฟัน
ฟันฟันฟันชุดชุดชุดอ๋ออ๋ออ๋อมันหันไปไหน มันไม่ไปอ่ะเอาช่วยช่วยช่วย
แม่มาตีดันมันเลย
ตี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 เอามันบอกว่าแม่ตีนนท์อีกแล้ว อ่ะเสร็จแล้วแม่ไปไหนต่อ
แม่เรียนรู้สึกเขียวออกเลยแต่ไม่ได้อัพอันไหนเอาได้เลย
มีลี่แปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะ
defense wall กัน
ไม่ใช่
Blox Fruits
ไม่แม่พานนนะ
อ่า
มีเราทำให้เราต่อยแรงขึ้น แล้วพลังงานของเราจะแรงขึ้น defense เราจะเพิ่มขึ้น ชอตเราจะใช้ดาบฟันแรงขึ้นกันเราจะใช้พวกปืนดีแรงขึ้นคือเดี๋ยวบอกฟุตเราจะใช้พลังผลปีศาจขัดแรงขึ้น
อย่างนี้แม่ควรจะอัพอะไรอ่ะ ขึ้นอยู่กับสายที่แม่จะเล่นเหรอ
ใช่
อืมงั้นเกมนี้มันคือ Blox Fruits งั้นแม่เล่น Blox Fruits ละกัน
แต่แม่เราไม่มีผลปีศาจเลยนะ
งั้นแม่เอาแปด defense ก่อนไหม
ก็เอาสินะ
อ่ะ แม่อัพ defense หมดเลยได้ไหม
แม่ดูนี่
defense
แม่ดู
ฮะ
แม่
cancel โอเค อ่ะอ่ะ เอ้าทำไมแม่โดนตีอ่ะ เอ้าแม่โดนตีอ่ะนนท์ช่วยแม่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีตีเฮ้ย เฮ้ย เอ้าแม่หันไปไหนแล้วเฮ้ย ตายเฮ้ยเฮ้ย
แม่ใช้ดาบพันมวย แม่คิดรัสคิดรัส
อะไร อะไรคิดรัก
มันไปฆ่าขอดาบน่ะ ดูนี่นะ
ฮะ
อยากจะชูปลาอะไรขอดาบให้แม่ดู
อ๋อ โอเค
แต่แม่ดูบอกฟุตนุน
ว้าว สุดยอดเลย สี่ร้อยกว่าแน่แล้วแม่ไปไหนต่อ
นี่ ได้จะทำแม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้นนท์มีมี Blox Fruits อยู่สี่ร้อยคะแนนแน่ น้องนนท์แล้วแม่ทำไงต่อเนี่ยแม่ต้องไปคืน quest ใช่ไหมแม่ไปส่ง
ไม่
quest
โอเคมาเสร็จแล้ว
อ่ะเราส่ง quest เสร็จแล้วแล้วมันมันต้องส่ง quest ไหมลูก
อ๋อแม่ ไปทำไมโอเคแม่
เอา quest เสร็จแล้วแล้วแม่ไม่ต้องมาส่งเหรอ
ไม่แม่แม่ทำตัวกับแม่จะถึงเลเวลสิบนะ
ทำ quest นี้จนถึงเลเวลสิบเหรอ
ใช่
อ๋อคือทำ quest เสร็จแล้วอ่ะเราเราได้ quest เลยโดยที่เรา
ไม่ต้องมาสนเขา
เหรอ
ถ้าจะแม่ดูนี่
เราแม่จะรู้ได้ไงอ่ะแล้วแม่จะรู้ได้ไงว่าไอ้เจ้า Defense ห้า Trainee คือตัวไหนอ่ะ
ใช่นะ
Defense ห้า Trainee คือตัวไหนอ่ะ
มันก็คือตัวที่แม่ฆ่าไปไง
เนี่ยเหรออ่ะแม่แม่ตีก่อน ปุจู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 จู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 กระกระกระดูดีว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 ียูชิวเอาทำไมมันตีแล้วแม่ถอยหลังมาตลอดเลยอ่ะแม่จะกระโดดขึ้นกลับขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
อ๋อแม่อาณาเรียกว่านอแปะกระโดด double jump สี่
กระโดด double jump ไงอ่ะ
ก็คือกดกระโดดแล้วก็เดินไปนั่นเรียกว่า double jump โอเคหนูกลับมาแล้ว ถ้าไม่แห่งเกมใจได้แบบ
อะนนหายอะนนมาแล้ว
จะบินได้
นนบินได้
ใช่
เอ้ามันตีนนน่ะเดี๋ยวแม่ไปตีตัวอื่น
มา
มัน
นี่นายทำอะไรอยู่หรอครับ
ตี Trainee ครับแต่ว่าแม่งงมากเลยว่าแม่ตีมันไม่ค่อยเข้า แม่ทำยังไงอ่ะแม่ต้องไป
ตายแล้ว
ตายแล้วใครตาย
ไม่ถึงมัน
เทรน Trainee เหรอ
ใช่แม่สู้สู้แม่สู้สู้
สู้หรือแม่ใช้กันดีแม่ว่าแม่ไม่ค่อยเหมาะกับปืนเลย
ก็ไปแบบบืนมัน
หรือแม่ใช้กันดีเอ๊ะแม่ใช้ปืนดีไหมแม่รู้สึกแม่ไม่ค่อยเหมาะกับดาบ
เออแม่
หืม
เอาหนูคิดว่าแม่อาจจะเหมาะกับผลปีศาจก็ได้นะ
ผลปีศาจคืออะไร
แม่
หืม
ให้ดาวมาถึงห้าพันก่อนถึงเราไปอธิบาย
อธิบาย
แม่คือผลปีศาจถ้าเรากินแล้วเราจะได้พลังแต่ถ้าเราโดนน้ำใส่เราก็จะนี่เราก็จะรู้แบบพูบๆเลย
จ๋า จริงเหรอ
จริง
อันนี้แม่ตีแบบพุยพุยพุย
แม่ไม่อยากที่จะมีพลังพิเศษหรือว่าจะเราจะโดนน้ำใส่
ไม่แม่แม่อยากเล่นปืนอ่ะแม่อยากเล่นสายปืนอ่ะ
อ๋อถ้า
แม่ไม่ชอบสายสู้ประชิดอ่ะ
ถ้านั้นหนูแนะนำผลปีศาจคิดว่าถ้าแม่ได้ผลไถนะแม่คิดว่าแม่อาจจะใช้จับได้ดีขึ้นนะ
จริงเหรอ
ไอ้ผลไถโลเก ก็คือถ้าเราเร็วเร็ว
อ้าว แม่กระโดดมาหายไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มันก็จะมันมันจะจากค่ะ ไม่ตายก็ไม่บอกนะจ๊ะ
ปะจูปะจู จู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 อาจารย์จูก็จูก็กาก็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 
โอเคแม่ ถ้าเจอหีบสมบัติแม่สามารถไปโดยหีบสมบัติไปโดนมา ก็เก็บจันได้ด้วยนะ
แล้วน้องนนท์มาทำให้แม่ตีทำไม เอ๊เลเวลสิบแล้วแม่ไปไหนต่อ
แม่ อยากรู้ถ้าแม่ไปทีมดูแสถ้ามันไปทีมโคนตีแม่อยากดูวิธีสู้กับโนแบะดูอ๋อแม่
ฮะ
ตามนนมาเลย ตามนนมา
ตามนนท์ไป ไปไหน ปุ๊จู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 ไหน
แม่ตามนนมา
ลูกชายแม่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็อยู่แถวๆ นี้
Where are you อ้าว
นนอยู่ตรงท่าเรือ
ไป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  ไหนจะไปไหน ไปทำอะไรคลิกเหรอ เขาจะให้แม่ไปไหนอะ ฟรีกับช็อปร้อยห้า
แม่มาเลยหนูซื้อให้แล้ว Never mind
Never mind แล้วแม่ก็กระโดดขึ้นเรือเหรอ
ใช่
โอ้นนนท์จะไปไหนอะว้าวนนท์พาแม่ไปเที่ยวทะเล
หนูพาแม่ไปเกาะต่อไป
เกาะต่อไปเหรอ
เกาะนี้แม่จะสู้สู้กับลินนะ
แล้ว สู้กับดิน
ลินมันกี้
แล้วเรื่องทำไมแม่แม่นั่งอยู่บน แม่นั่งอยู่บนปืนใหญ่ ดูเหมือนแม่จะนั่งอยู่บนปืนใหญ่ แม่ออกไม่ได้
ก็ให้กบกระโจก
แล้วถ้าเกิดแม่ตกน้ำได้ไหม
ส่วนน้ำแม่ก็ไม่เป็นไรแม่รอกระโดดไปโดนน้ำจู กระโดดไปโดนน้ำแม่ว่ายน้ำได้แต่หนูว่ายน้ำไม่ได้
อ้า ว ทำไมอ่ะ
เพราะถ้ากินผลปีศาจถ้าเราโดนน้ำกระโดดเราก็กระโดด
แล้วแม่ว่ายน้ำแม่แม่ว่ายน้ำแต่แม่กระโดดขึ้นเรือ แล้วแม่กระโดดขึ้นบนเสาธงได้ไหม อุ๊ย
ได้
อุ๊ยแม่กดยิงปืนใหญ่ไปอ่ะ
โอเคแม่มาถึงเกาะต่อไปแล้ว ออกมา
ไปไหน
ตามลงมาเลย
ไปไหนครับ
มาตามนนมา
มันไม่ยอมให้แม่ไปอ่ะ
แค่กระโดดแล้วก็เดิน กระโดดเดิน
อ่ะ ไปไหนอ่ะ
ตามนนมา นนเล่นเกมนี้มาหาหลายเดือนแล้วนะ
จริงเหรอ
เชื่อรายได้ไหมเราเล่นไม่ถึงปีเลย
โอ้ ไปด้วยไปด้วยเอ้ยตกน้ำอ่ะอุ้ยนอนแม่ตกน้ำอ่ะ
แค่กระโดดขึ้นสะพาน
ก็มันโดดไม่ขึ้น
มา มา มา
<laughs> ให้นนท์เล่นให้แล้วนะคะแต่อันนี้ให้นนท์เล่นให้ อ่ะโห ไป ไปไหนต่อ คุยกับคนนี้เหรอ
โอเคแม่ไปฆ่าดินโผโจนะ
ลิงหกตัวเหรอ อยู่ที่ไหนครับ
นู่นตามป่า
Never mind โอเค
ไปฆ่าดินเลยแม่สู้สู้แม่สู้สู้
เนี่ยเหรอ แม่ก็ใส่คาตานะใช่ไหมแต่แม่ถ้าเกิดแม่อยากเล่นปืนนะแม่จะหาปืนที่ไหนอะ
ใช่ ใช่ อ๋อ เดี๋ยวต้องปอดนะ
อะนนท์ลิง มันตีไม่โดนลิงอะ
เห็นนะ
มันตีไม่โดนลิงอะมันตีโดนแต่นนท์อะ
เด็กคือตีมาตีไม่โดนนน
โอ้ปุชูปุช
นี่ ที่แบบไปซื้อฮาคิมาได้ไหมในตีไม่โดนนนเลย
ู ปุชูปุชู
นี่ไปซื้อฮาคิมาหน่อย
ปุชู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  จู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  อะชุยอะชุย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 
สกินดาบสามเล่น
ชุยชุยชุย จุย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  ดันมาว่าฮ่าฮ่าฮ่า
ฆ่าให้
อ้าว
แต่มาไม่นะว่าแม่ค่ะ
อ้าว
ขอโทษนะให้ไปฆ่าตัวใหม่ละกันเฮ้ย
อ้าว
บอลลูนนายมาทำไมที่นี่
ใครอ่ะ
มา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 
เขาคือใครอ่ะลูก
ไปจะตายแล้ว
เขาคือใครอ่ะ
ถ้าไม่ผ่านพลังจะจะมาฆ่าแม่เลย
ฮะแล้วถ้าเกิดแม่ตายมันจะเป็นยังไงอ่ะ ฮึบแม่ซ่อน
ก็ไป โอ้
ฮึบแม่ซ่อน
ไปพี วี พี ไป พี วี พี ก่อนคิดจะมาทำอะไรอ่ะน่ะนอนอืม
โอ้โหจะมาน้องอะไรล่ะเองแหละน้องเขานี่ไงอ๋อนี่เขากำลังทำอะไรอ่ะ อ๋อนนท์กับเขากำลังสู้กันเหรอ
นั่นใจแล้ว
แล้วนี่เขาก็มาหาแม่เหรอ ฮึบ ไหน เขาไปอยู่ไหนแล้ว
แม่
ฮะ
เขาไปสุ่มโผล่เหรอ โอ้พี่นะ
เขาไปสู้กันอยู่ที่ไหน แม่กำลังตามไปดู
ใช่
ฮึบ
ใช่พอวีซีเหรอครับ
ชื่อเขาที่ไหนแล้ว เอ๊ะอะอะอะแม่
แม่สู้สู้
แม่ต้อง แม่ต้อง
เกือบมาสี่รอบแล้ว
อ้าวแล้วทีนี้เขาจะมาฆ่าแม่ทำไมอ่ะ
คือที่เขาฆ่าแม่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เลยเรื่องที่สิบยังสู้ได้
แล้วถ้าเกิดแม่ก็ยังเลเวลแค่สิบเอ็ดอ่ะ
แม่ก็ยังสู้ไม่ได้
เขาก็เลยทำอะไรแม่ไม่ได้เหรอ
ใช่
งั้นแม่ก็สามารถตีลิงได้แล้วแม่ก็ไปติดตามดู ติดตามดูได้ใช่ไหมลูก
ใช่สวัสดีทำไมนายเอาแต่ผมกากาก
น้องนนท์น้องน้องนนท์เขาไปสู้กับใครอยู่เขาไม่รู้เขาให้แม่มาตีลิงอย่างเดียว
ครับ เฮ้ยเราไม่เปิด พี วี พี แล้วนะ
แล้วทำยังไง
ไม่เปิดพี วี พี แล้ว โอ้โหมีดราม่าเยอะมาก
เขาเวลอะไรอ่ะ เขาเวลอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่รู้แต่เขาชื่อสิบเอ็ดว่า ว่าสายฟ้า
หนูตายอีกแล้วเหรอ
เขาไม่ได้ขอนโหโห
แล้วทำไงอ่ะ
เขาได้เก็บมาเป็นปีเลยหรือเปล่า
ไม่รู้สิไหนแม่ยังไม่เห็นเลยน้องนนท์อยู่ที่ไหนแล้ว มีคนมาฆ่าน้องนนท์แหละแต่ว่า
เขาชื่อว่าสิบเอ็ดวาย
เขาชื่อสิบเอ็ดวันแล้วเขามาฆ่าน้องนนท์ใหญ่เลยทำไมอ่ะทำไมเขาต้องมาฆ่านนท์นนท์ด้วยอ่ะ
แม่สู้สู้แม่สู้ เราเรา
เอ๊ะ
ได้
ทำไมอ่ะ
Even must is level ready to able for พี วี พี ไม่ได้ที่สิบก่อน ไม่ได้เลเวลที่สิบ
อ๋อน้องนนท์ หรอแล้วคนนี้เขาจะมาตีนนท์นนท์ทำไมอ่ะ
จะให้เลเวล
แล้วเขาตีนนท์แล้วเขาได้อะไรอ่ะลูก
ไม่รู้
อ้าว
เราอ๋อได้ข้าวหูนน
นนท์มีค่าหัวเหรอ
ใช่ไหมเราดูข้าวหูดูซะก่อน
นนท์มีค่าหัวอยู่เท่าไหร่ ไหนค่าหัว
นี่ หัวนน
สองแสนกว่า
ใช่
ทำไมหนูมีค่าหัวอ่ะ ฮะ
คือในเกมนี้ค่ะถ้ามีค่าหัวจะแสดงว่านี่โหแบบนี้
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเอาในอย่างนี้เขานนตายไปแล้วเขาก็ได้ค่าหัวนนไปแล้วสิ
ใช่แหละ แม่
ฮะ
รู้ไหมคนเมื่อกี้มีค่าหัวเท่าไหร่
เท่าไหร่
สองหมื่นห้าล้าน
สองจุดห้าล้าน
ใช่
โอ้นี่ต้องทำยังไงอ่ะ
แบบนี้
แม่แม่ไม่ชอบแม่ไม่ชอบเกมที่เราต้องมาฆ่ากันเองเลย ปุ๊บปุ๊บชูจูจู
สู้สู้แม่สู้สู้
แม่ขาดอีกเท่าไหร่อุ้ยแม่ตกดิน
แม่
ฮะ
เรียกเอาดังให้แม่
แต่ว่าเพื่อนแม่กำลังจะหมดแล้วอะ
นี่มันแค่จะหมดเหรอแม่แม่มาที่แล้วหรือให้ว่าอ๋อ แม่
ฮะ
ถ้าแม่ได้อะไรไม่ได้บอกเนื้อจะดูให้พลาตีดินให้
เลือดแม่เราต้องรอใช่ไหมเลือดถึงจะเพิ่มเองใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ถ้า level up จะจะกลับมาเต็มปุ๊บเลย
อะไรอ่ะ เขามี
เป็น เอาภาษาไทยไม่ออก คนไซศูนย์จุดคนไซจุดจุดศูนย์ ศูนย์จุดคนไซจุดศูนย์ what โอ้ เดี๋ยว
เขาคุยอะไรกันในโลกทำไมคุยใช้คำไม่สุภาพกันเลยเราไม่สนใจหรอก อ่ะห้ามแนะห้ามตีนน นนไปตีเขาก่อนหรือเปล่า
ก็ใช่แหละ
คนเมื่อกี้ไปตีนนก่อนนนไปตีเขาก่อนนะดิ
ก็ใช่แหละ
เขาก็เลยมาไล่ตีนนเหรอ
ก็ใช่แหละแต่ตีเขาแค่นี้หน่อยเขาถึงกับฆ่าเลย
<laughs>
ไม่รู้เลยเพราะอะไร
ฮะนี่ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยนะแม่คือมันเป็นคนมันคือคนเมื่อกี้คือว่าเขาเขาใช้ฝักเผ่ามนุษย์เป็นฝักที่ดีแรงมาก
หรอคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ สิบเอ็ดวาย
เขาชื่อสิบเอ็ด วาย เหรอ
ใช่ ฝั่งมนุษย์เพราะว่าตีแรงกว่า
ก็ แม่ต้องไปไหนอ่ะ
แม่ ค่ะ
ฮะ
ได้จริงๆสามเลย
แม่ต้องไปหาลิงอีกสามตัวเหรอ แม่ต้องวิ่งไปหาลิงใช่ไหม แม่ไปหาลิงก่อน
แม่คุณเขาทำต้นไม้พันเลย
ต้นไม้หักเลยเหรอ
ใช่แล้วมันรอบรอบ
จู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  นนนช่วยแม่ด้วยเลือดแม่เหลือครึ่งเดียวจู จุบจุบจุบไอ้ตกน้ำอ่ะ นี่เนี่ย
แม่คือสิ่งที่ตกลงมาจากตัวนนนั่นมันคือระเบิดนะแม่รู้ไหม
ฮะ โอ้ เอ๊ขาดอีกสองตัวแม่ไปหาลิงก่อน
เมื่อก่อนนี้ยังไม่มี ใช่ มา
อ้าวแม่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแม่เห็นลิงอยู่แถวนี้นะ
เลยจริงจริงคนจะโจคนละเขาตายไปแล้ว แม่ที่จริงมันมีเลือดเท่าไหร่
หืม ไม่รู้
ที่จริงมันมีเลือดหกร้อยห้าสิบ แต่แม่รู้ทำไมมันมีเลือดเจ็ดร้อยห้าสิบ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผ้าคลุมนี้คือถ้าเราใส่ผ้าคลุมนี้เราจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อย
หรอ
ใช่
โอเคแม่กำลังตีลิง
แม่
หืม
แม่รู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงถือถือ ตามกระจกถ้าหนูได้
ทำไมอ่ะ
ถือแม่ถือทำไมเราถึงมีทา
อุ้ยแม่หายไปแล้ว
แม่ถือแม่ถือทำไมเราถึงมีฮาคี
ทำไมอ่ะ
อ๋อแม่
หืม
ถ้าให้ครบนะถ้าอีกหนึ่ง
อีกอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวแม่หาก่อน
ตัวนี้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 
ไหน
ตัวนี้ตัวนี้
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วปุ๊บชุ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 บ
อ๋อ แม่สู้สู้แม่สู้สู้
แม่กำลังพยายามฆ่าช่วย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 
นั่นผลอะไร
ช่วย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 แม่เวลสิบสองแล้วแหละ เดี๋ยวพอคำ quest นี้จบเราพักกันดีกว่า ช่วยช่วยช่วย นอนนอนนอนลิงลุมแม่แม่ตาย
แม่ปลอดช้าไป
อ้า
ขอโทษนะ
แล้วแม่ต้องไปที่ไหนอ่ะ
แม่ก็ไปฆ่ากลับไปฆ่าดิน
แม่อยู่ที่ไหนอ่ะทำไมมันดูมืดมืด
ก็อยู่เกาะเดิม
ทำไมมันดูมืดมืดเหรอลูก
มันก็อยู่เกาะจนเดี๋ยวมาแค่ตอนกลางคืนแล้ว
หรอ
ใช่
แล้วมันจะเกิดซอมบี้ออกมาปะ
ไม่ไม่ใช่ไหมครับ
อ้าวเหรอ
แม่
หาแม่หาลิงอยู่
นั่นจะฆ่าเลยนั่นจะเจอตัวเอง
แม่ต้องไปหานนท์เหรอ
ใช่ โอเค แม่เจอนนท์แล้ว
ไหนนนท์ นนท์ช่วยแม่ด้วย
โอเคแม่ตามนนท์มานะ
ไปไหน แม่ขาด quest อีกหนึ่งตัว
โอเคแม่กระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นมาปุ๊บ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 
โอเคไปดูนั้นไปหาดินตัวนู้น
ตัวนู้น ตัวไหน
แม่
ตัวไหนอะลูก ฮุบ
ก็ว่าทำไมแม่ไม่โหแม่ลืมอัพสแตะ
หรอ
ใช่
แม่ควรอัพอะไรอ่ะตอนนี้แม่ใช้ดาบอยู่อ่ะ
รู้ว่าควรจะอัพช็อต
สวอตหรอแต่ว่าสวอตแม่แม่เอาอัพไปหน่อยหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ช็อตไม่ใช่สวอต
อ่านว่าอะไร
ช็อต
ซอสไม่ใช่สวอตหรอเอาแม่เข้าใจว่ามันอ่านว่าสวอตตลอดเลยลูก
ไม่ แม่ไปฆ่าดีตัวนั้น
ฮึ
คือคนไทยชอบอ่านว่าสวอต
ฮึบชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไอ้คำเบิดเราเราดาบแม่หายอะนนท์
เดี๋ยว
ดาบหาย
ไม่นะ ไม่นะ
ดาบหายอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยนนท์ดาบแม่หายอ่ะโอ้ย ดาบแม่หายทำไงอะลูก เดี๋ยว ดาบหาย ชกมือก่อน ไอ้จอจอ เย
แม่ตามนนมาถ้าแม่
้ เดี๋ยว ดาบหายไปไหน
ไม่รู้
อ้าว
แต่แม่ช่วยมา แม่ไม่ได้ใส่ดาบ
อ้าวเหรอ
แม่เอาดาบอ่อนก็ว่าอยู่แม่
หึ
แต่รู้ไหมว่าหนูมันเอาดับเบิล เอาที่มาเกิดดับเบิลจับหรือว่าเอาคาคิมาจากไหนแม่แหละดู
แล้วทำไม ทำไมมันถึงตี แม่ ทำไมแม่ถึงตีนนท์น่ะ แม่สงสัยมากเลย
แต่แต่แม่แหละรู้ไหมว่าหนูเอาฮาคิอันนี้หรือว่าถ้าเอาที่มาเกิดดับเบิลตามแม่แหละรู้ไหมนะเอามาจากที่ไหน
ฮะ เอามาจากที่ไหน
เพราะแม่ถ้าแม่อยากตามนนมา
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องพักแล้วแหละนนท์วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่าไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
โอเคเราพาไปที่ที่ ที่นนซื้อมานะ
อู้ แม่กระโดดขึ้นเรือไม่ได้อ่ะ
อ๋อแม่ แค่นั้น
โอเค แม่จะไปนั่งประจำที่ปืนใหญ่แห่
มา
ยิงได้ละ ยิงได้ปะ
กินได้
อ้าว มันเอา ยิงไม่ได้อ่ะ
แม่อย่าเพิ่งกระโดดนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่กระโดดไม่จะโดด โดดอยู่
โอ้มันยิงไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ยิงปืนใหญ่เล่นได้ใช่ไหม พุ่งพุ่งพุ่ง แล้วหันหันหน้าปืนใหญ่ไปทางด้านหน้าได้ไหม พุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งพุ่ง
คือก่อนนี้ไปก่อนเลเวลเก้าสิบ
พุ่งพุ่ง
ก่อน ก่อนที่เราซื้อ
แม่ยิงปืนใหญ่มั่ว
ก่อนที่เราซื้อที่มาเกิดดับเบิลจับหรือว่าซื้อฮาคินี้
ปุ้ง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 
มันคือก่อนที่ ที่เป็นเลเวลเก้าสิบ
เรากำลังไปไหนกันก็ไม่รู้ น้องนนท์กำลังพาแม่ไปเที่ยวแหละ
มันจำแผนที่ไม่ได้
อ้าว
โอเคเราเรา ให้เราดู
น้องนนท์กำลังพาแม่หลง หลงทาง
สวนทราย
เอ๊ะ หลงทางหรือหลงรักนนนท์กันนะ
ฉันน่าจะปลา
หลงอะไรนะ
ฉันนั่นจะปลาอยู่จริงจริง
ตึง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 
แม่ ถ้าเห็นเกาะ
จากใจซะจริงปลาไม่กินเหยื่อ
แต่แม่จะรู้ไหมว่าซื้อ
ตึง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 
เอาแต่ว่าลืม
ฉันนั่งตกปลาจนฉันนึกเบื่อ
แม่รู้ไหมว่าซื้อ ปืนตัวไหนแม่รู้ไหมว่าซื้อปืน
ได้ใช่ใช่แม่อยากได้ปืน
อ๋อแม่ตามมันมา ตามนน
อ๊อบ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 
โอเคแม่ตามนนมาเลย
นนท์อยู่ไหนเอ่ย
นี่
นนท์อยู่ไหนเอ่ย
ตัวนี้ โอเคแม่ตามมันมา
ไหน อุ๊บโอ๊ยหัวโขก
เออแม่มานี่มา
ฮะ เดี๋ยวสิจุ๊บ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 
คือว่า แม่คนนี้เป็นคนที่เขาขายหัวปีศาจ
น้องนนท์หาย คนนี้ขายผลปีศาจเหรอ
ใช่แต่แม่เราดูผลอันแรก
Continue
ผลอันแรกห้าห้าพันแม่เรามีตังค์ไม่พอเลย
อืม
แค่มีตังค์แค่สามพัน
แล้วแม่อยากได้ปืนได้ไหมอ่ะ
แปดร้อยสิบ อ๋อได้แค่ได้ดูตามนน ตามมา
เดี๋ยวว่าไม่ก่อน เดี๋ยวว่าไม่ก่อน
แม่ตามนนมา
ทำไมบางคนเขามีชื่อสีแดงอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นทีมจุสละไง
อ๋อเหรอ อ่ะไป
มีคนน้อยที่เป็นทีมคนดี มานี่ โอเค ไม่เห็นคนนี้ใช่ไหม
อืม
คนนี้เขาขายปืน
เหรอ
ไหม เออ เอาเลย ที่ราคาห้าพันแม่มีตังค์ไม่พอ
อ้าวแล้วแม่ทำไงอ่ะ
แม่ก็ต้องไปฟาร์มหาตังค์พี่เพิ่ม
งั้นเดี๋ยวแม่ไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
จะไปฟาร์มนอกรอบก่อนครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
จะไปฟาร์มนอกรอบก่อนครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ